ที่เชียงใหม่ต้องมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาด 280 เตียงเพื่อที่จะรับผู้ป่วยโควิดที่คาดว่าน่าจะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะฮะและผู้ว่าเองก็สั่งปิดสถานบริการผับบาร์ทั้งจังหวัดเลย ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งลำเลียงอุปกรณ์การแพทย์รวมถึงเวชภัณฑ์มาติดตั้งโรงพยาบาลสนามบริเวณห้องโถงภายในศูนย์ประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับที่จะรองรับผู้ป่วยได้ 280 เตียงเป็นห้องชาย 140 เตียงหญิง 140 เตียงมีกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็มีความเข้มงวดในการเข้าออกโดยจะเปิดรับผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นตั้งแต่บ่ายวันนี้นะฮะ แล้วล่าสุดทางจังหวัดเชียงใหม่มีคำสั่งปิดสถานบริการร้านคาราโอเกะผับบาร์ร้านเหล้านะครับทั้งจังหวัด 7 วันโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยในร้านอาหารก็ไม่ให้ลูกค้าเนี่ยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านเป็นเวลา 7 วันเช่นกันนะครับแล้วก็ประกาศให้ผู้ที่เดินทางมาจาก 5 จังหวัดนะครับย้ำนะครับก็มีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมและก็สมุทรปราการที่จะเข้าไปในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ คุณผู้ชมต้องลงทะเบียนแอปพลิเคชัน CM ชนะของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะถ้าไม่มีไข้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วัน
ค่ะ
คือเชียงใหม่เนี่ยตอนนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ทั้งหมด 36 รายก็ทำให้ผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเป็นทั้งหมด 47 รายซึ่งล้วนแต่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงก่อนหน้าทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ดูเหมือนว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครประกาศงดตรวจโควิดค่ะเพราะว่าเตียงเต็มแล้วก็น้ำยาตรวจหาเชื้อบางที่หมดด้วยนะคะโรงพยาบาลเอกชนกว่า 10 แห่งค่ะงดให้บริการตรวจโควิดเนื่องจากเตียงคนไข้สำหรับรองรับกรณีผู้ติดเชื้อโควิด -19 นั้นเต็มนะคะและบางโรงพยาบาลระบุว่าน้ำยาที่ใช้ในการตรวจหมดลงชั่วคราวค่ะเพราะว่ามีผู้มารับบริการการตรวจเนี่ยจำนวนมากโรงพยาบาลเอกชนนะคะก็อย่างเช่นที่โรงพยาบาลพญาไท1โรงพยาบาลพญาไท2โรงพยาบาลปิยเวชโรงพยาบาลรามคำแหงโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์โรงพยาบาลเจ้าพระยาเป็นต้นนะคะส่วนที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรนะคะงดแจ้งงดเรื่องของการให้บริการตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 11 เมษายนและจะกลับมาให้บริการตามปกติในวันที่ 12 เมษายนเป็นต้นไปค่ะส่วนล่าสุดทางด้านโรงพยาบาลวิภารามพัฒนาการและโรงพยาบาลสินแพทย์ออกประกาศว่ากลับมาให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้แล้วนะคะตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาของวันนี้จนกว่าน้ำยาจะหมดและการให้บริการการตรวจแบบ Drive in แล้วก็ Walk in ด้วยนะคะก็เปิดให้บริการแล้วค่ะ
ทางคุณหมอยงนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้บรวรรณนะครับหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับยงผู้บรวรรณท่านพูดถึงเกี่ยวกับเหตุผลที่บอกว่าการระบาดที่ทองหล่อเนี่ยน่าจะมาจากเขมร มาจากวิธีใดเนี่ยต้องหากันต่อไปคือเดิมเนี่ยสำหรับการระบาดที่สมุทรสาครคุณหมอบอกว่าเป็นสายพันธุ์ในกลุ่มที่เป็นสายพันธุ์เดียวกับการพบในผู้ที่เดินทางมาจากเมียนมานะฮะแต่ว่าการระบาดที่ทองหล่อแล้วก็ระบาดหนักอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะจากสถานบันเทิงเนี่ยเป็นสายพันธุ์อังกฤษที่เริ่มมีการระบาดมากในกัมพูชามาตั้งแต่ 20 กุมภาพันธ์จนมาถึงปัจจุบันก็ยังระบาดไม่หยุดและผู้ป่วยก็ระบาดในรอบนี้ไป 3,000 คนที่กัมพูชาเสียชีวิตมากกว่า 20 คนไปแล้ว คือมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์โดยการถอดรหัสพันธุกรรมนะครับว่าการระบาดในประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากการระบาดในกัมพูชาในเขมรมานานกว่า 6 สัปดาห์พอมาเรียบเรียงตามระยะเวลาความเป็นไปได้จึงน่าจะมาจากที่กัมพูชามาเข้าไทยมากกว่าที่ไทยจะไปเขมร
วัดดังในกรุงเทพต้องยกเลิกจัดงานสงกรานต์วิถีไทยวิถีน้ำนะคะคงไว้แต่กิจกรรมทำบุญส่งน้ำพระค่ะยกเว้นที่วัดโพค่ะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะพระราชปริยมุนีนะคะหรือว่าวัดโพเนี่ยบอกว่าทางวัดเนี่ยจัดงานสงกรานต์ตามกำหนดเดิมค่ะตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 15 เมษายนนี้นะคะตามมาตรการที่สบคกำหนดไว้คือไม่มีการสาดน้ำปะแป้ง และก็จัดให้มีการเว้นระยะห่างบริเวณที่หน้าวิหารพระพุทธไสยญาตินะคะเปิดให้ทำบุญไหว้พระมีประเพณีขนทรายนะคะแล้วก็สาธิตเรื่องของตำรับการนวดวัดโพเรื่องของการทำน้ำอบน้ำปรุงกิจกรรมที่มีน้ำมีเพียงแค่การส่งน้ำพระประจำวันซึ่งวัดโพเนี่ยทำแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ระบาดขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะจัดงานได้เนื่องจากเป็นสงกรานต์วิถีใหม่ค่ะที่วัดอรุณราชวรารามนะคะยกเลิกกิจกรรมสงกรานต์ทั้งหมดเลยค่ะแต่ยังคงเปิดวัดให้ไหว้พระทำบุญและส่งน้ำพระพุทธรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะองค์จำลองเช่นเดิมค่ะเช่นเดียวกับที่วัดระฆังนะคะยังคงไว้เรื่องของการทำบุญไหว้พระค่ะแล้วก็ได้อัญเชิญ รูปจำลองสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะออกมาให้ประชาชนได้ส่งน้ำด้านหน้าวิหารกันด้วยมีเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นคือช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะขณะที่วัดกัลยาณมิตรค่ะก็เปิดวิหารหลวงพ่อโตให้ประชาชนได้สักการะขอพรตามปกติแต่ยกเลิกกิจกรรมสงกรานต์ทั้งหมดค่ะ